ฮัลโหลจำปาเหรอแหมช่วงนี้เงียบหายเลยนะไม่ค่อยติดต่อเพื่อนฝูงเลย
ไม่ได้หายไปไหนหรอกตำลึง ช่วงนี้ก็เพิ่งจะทำนาเสร็จ ก็เลยไม่มีเวลาโทรหาแกเลยว่ะตำลึง บรรยากาศแถวต่างจังหวัดช่วงนี้กำลังดีมากๆเลยนะ ถ้าว่างๆก็มาเที่ยวได้นะตำลึง
บรรยากาศดีขนาดนั้นเลยเหรอจำปาโอเคช่วงนี้ฉันก็ว่างๆอยู่ด้วยไม่รู้จะไปไหนดีเดี๋ยวฉันไปเที่ยวหาแกแล้วกันไว้เจอกันนะจำปาแค่นี้ก่อน
แหมมาถึงแต่เช้าเลยนะตำลึง เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม
ฉันสบายดีจำปาเออว่าแต่พี่พันธุ์เขาไม่อยู่บ้านเหรอ
พี่พันธุ์น่ะเหรอ เขาไม่อยู่บ้านหรอก เขาไปดูน้ำในนาตั้งแต่เช้ามืดแล้ว
แม่พี่พันธุ์นี่ก็ยังขยันเหมือนเดิมนะตื่นแต่เช้าแกนี่เป็นผู้หญิงที่โชคดีจริงๆเลยที่ได้พี่พันธุ์ไปเป็นแฟน
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกตำลึง พี่พันธุ์เขาก็ทำหน้าที่ของเขา ส่วนฉันก็ทำหน้าที่ของฉัน ส่วนฉันก็คอยหุงหาอาหารให้พี่พันธุ์เขา ส่วนมากเรื่องทำนาพี่พันธุ์เขาก็ทำคนเดียว ฉันก็ช่วยเป็นบางครั้งคราว
แต่ฉันว่ามันก็ดีนะถึงมันจะเหนื่อยแต่มันก็มีความสุขที่เราได้อยู่กับธรรมชาติท้องไร่ท้องนาไม่เหมือนกับฉันที่อยู่กรุงเทพมีแต่มลพิษและความวุ่นวายนี่แหละเหตุผลที่ฉันจึงอยากมาเที่ยวที่บ้านของแกจำปา
เออเออเออก็อยู่หลายๆวันล่ะ ไม่ต้องรีบกลับ ว่าแต่ตอนนี้แกมาเหนื่อยๆแกก็ไปอาบน้ำและขึ้นไปนอนพักผ่อนบนบ้านก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปหาซื้อกับข้าวที่ตลาดก่อน เดี๋ยวฉันกลับมาจากตลาดค่อยมาทำอะไรกันกินนะ
โอเคโอเคงั้นฉันไปอาบน้ำแล้วขึ้นไปนอนรอเธออยู่บนบ้านนะกลับมาถึงก็มาปลุกฉันด้วยล่ะเผื่อฉันนอนหลับ
โห ฟ้ามืดดำมาเลย ว่าแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งตกก็แล้วกันนะ ให้กลับถึงบ้านก่อน เดี๋ยวต้องรีบกลับไปเช็คเครื่องดูดน้ำสักหน่อยแล้ว ว่าจะยังใช้งานดีอยู่ไหม ต้องรีบแล้วเรา เอ๊ะนี่มันรองเท้าใครวะ ยี่ห้อเหมือนเราเลย หรือว่าน้องแกป่าจะซื้อรองเท้าใหม่วะ แหมดันมาซื้อยี่ห้อเดียวกับเราอีก เห็นเราใส่แล้วมันเท่ละสิ ถึงซื้อมาใส่บ้าง อ้าว แล้วนี่น้องแกป่าเนี่ยไม่ตื่นอีกเหรอวะ ปกติไม่เคยตื่นสายนี่นา เดี๋ยวจะขึ้นไปดูสักหน่อยแล้ว หรือว่าเมื่อคืนเราไม่ได้จัดให้ก็เลยตื่นสาย โห ยังไม่ตื่นจริงๆด้วย น้องแกป่าพี่พันธุ์จะจู่โจมแล้วนะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนพี่พันธุ์
โห น้องแกป่าไปทำเครื่องเอาใหม่เลยจ้ะ เครื่องแน่นจริงๆ
แหมพี่พันธุ์อารมณ์ดีจังเลยนะ ไปทำอะไรมาเลยจ๊ะ หนูเดินมาได้ยินเสียงพี่พันธุ์นอนเป่าปากดังไปไกลเลย
เฮ้ย นี่น้องแกปามาจากไหนเนี่ย
อ๋อ หนูมาจากตลาดจ้ะ ไปซื้อกับข้าวมา วันนี้ซื้อกับข้าวมาเยอะแยะเลยนะ
อ้าว ถ้าน้องแกปาไปตลาดมา แล้วใครล่ะนอนอยู่บนบ้าน
อ๋อ คนที่นอนอยู่บนบ้านนั่นเหรอ ก็ตำลึงไง เขาเพิ่งมาจากกรุงเทพวันนี้ หนูก็เลยให้เขาขึ้นไปนอนพักผ่อนอยู่บนบ้าน พี่พันธุ์เจอกับตำลึงแล้วเหรอจ๊ะ เมื่อคืนหนูว่าจะบอกพี่พันธุ์อยู่ว่าตำลึงจะมา แต่พี่พันธุ์ก็หลับไปก่อน ก็เลยไม่ได้บอก
งั้นก็แสดงว่า วาย เราก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้ไปเลย หวานเจี๊ยบ